สวัสดีครับ กินส้มตำ
โอ้ เอาดีครับ ทอดลูกชิ้นมาเลย
ทอดลูกชิ้น ส้มตำ อันนี้เป็นไก่ย่าง น่าจะกินถึงเย็น นะ เรา ทำเยอะกับข้าว นี่ไก่ย่างวิเชียร นี่ปีกไก่ซื้อมานะฮะ ไก่ย่างนี่เราซื้อมา
ไม่พอนะ
นี่ลูกชิ้นทอด อ่ะ กูบอกไม่ไหม้ไง
ก็ไม่ไหม้ไง
ไม่ใช่ กูหมายถึงว่าบ่เอาใหม่ บ่เอาใหม่เนี่ย
มันไหม้ไปแล้ว
นี่ฮะ
เนาะ กรอบนอกนุ่มใน
ส้มตำโดนจานเลย นี่ครับเชฟ แล้วนี่ไข่เนี่ย ไข่วะเนี่ย มึงเก็บมาใส่หมวก
ตัวนั้นเด้
นั่นแหละ เก็บมาใส่หรือเปล่า
ตัวนั้นเด้
เดี๋ยวเอามาซักซะนะ เดี๋ยวพ่อจะเอาไปใส่แล้ว ใส่กึ่งของนั่นแหละ ได้แล้ว หมวกพวกนั้นมันหน่อยนะ
เขาก็ขายกระสอบนึงครับ อู้ กรอบเบิดมือเลยนะ
เอ้า
ไอ้ที่ว่าไปเป็นเลย ฮอทดอกอะ
ลูกชิ้นระเบิด นี่นะ มักตอนใหญ่ๆ แบบนี้ เปิด
ช้อน ช้อน
เอ๊ะ ทำไมมันไม่ข้นเข้มวะ
ฮะ
เอาไปได้ปะ
ใช่ กูเหมือน เพราะว่าเหมือนตอนใหญ่
ตำกระโหลกเด็ก
คุกกิ๊กคุกกิ๊ก
แห้ง เป็นหมองเป็นหมอง
ของ
ทีนี้ก็ตกแรงเนาะตกมาฮือ วนไปวนมาอยู่
ก็มันบ่ลบให้
มันจะแสบเนาะ
มันเริ่มแต่มื้อเช้าเองตีปัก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 
แซ่บ
กลิ่นหอมดีแล้ว แต่ว่ามันจะใหม่หน่อยหนึ่ง
ไม่ไหม้ไง
ผม
คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ